ว่าปีกพี่ตามันบังหรือเปล่า
เอามุมคนถ่ายเอามุมคนถ่ายไม่งั้นผมจะไปยืนข้างคุณตะนะ
อย่าเพิ่งพูดอะไรมากอย่าขยับด้วยเดี๋ยวมันที่มันขยับ
เหลือคนสุดท้าย
ห้ามหายใจ
เออหายใจก็ไม่ได้ตดก็ไม่ได้นะ
คนสุดท้ายคุณปอนคนสุดท้าย
อยากจะเอาเท้าไปยืนถีบบันนี่หลินเลย
พี่กรณ์ไง
โบกมืออยู่ใคร
อ่ะผมอ่ะดูไว้ผมทับตำแหน่งใครหรือเปล่า
รู้สึกจะทับผมนะ
นะคะ
อืม
ปอนจะละ
ผมต้องยืนตรงไหนวะเนี่ย
ทหารเดินผ่าน
ตรงกลางตรงข้างผมไม่ได้เหรอ
ตรงนี้ได้ไหม
ทหารนะ
เดี๋ยวตรงข้างหลินได้ไหมเนี่ย บันนี่หลินเนี่ย ได้ไหม
เนี่ยก็ทับผมแล้วเนี่ยขี่คอผมอยู่
ของผมนี่ยืนข้างๆคุณตะนะไม่ได้ขี่ใครนะ
อ่ะจุดจะขยับนะ
ตรงนี้โอเคไหม
โอเค
เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมุมแลนหล่อสุดว่ะเฮ้ย
ไม่
คอ
เออว่ะ
ประโยจริงประโย
เออมุมแลนแม่งหล่อจริงๆอ่ะ
ขาวกับดำโดดูดี
เกิดหญิงหยาง
หญิงหยางขึ้นมาเลยนะ
เดี๋ยวเรียบร้อยเนาะ
มันไม่มีใครชมก็ต้องชม
เดี๋ยวหลายมุมหน่อยหลายมุมหน่อย
เร็วหลินนี่ยืนขาเดียวนี่จะล้มแล้วค่ะ
ยามเดินผ่านด้วย
ยามเดินผ่าน เฮ้ยเตะยาม
ลุมกระทืบเลยเนี่ย
ลุงยามเนี่ยแม่ถือขวานเดินไปเดินมาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ขโมยขวานแม่ง
เดินแล้วหน้าเลยตาด้วยนะพี่